หมดกัน ดูสิเนี่ยไอ้กฤษณะไอ้โจรบ้า ไม่จะมีแม่กลับไปหาคุณแม่ได้ยังไงเนี่ย
มาเลยครับ เดินเดินกระปกกระเปี้ยครับเหมือนเข้าบ้านตอนเช้าอ่ะ
แล้วไม่ได้เข้าคนเดียวนะเพราะผมเข้าพร้อมมนรัก
ใครอ่ะ
นัดกันแล้วนัดแล้ว เออมีความสุขชีวิตนี้ นั้น เป็นไงบ้างอะ ฮะ
เออ
น่ารักจริงๆเลย ขาแข้งพี่ปวดหมดแล้วเนี่ย นวดหน่อยดิ ฮะ
เออ พี่กฤษณะ
จ๋า
ทำแบบนี้รักหนันจริงหรือเปล่าเนี่ย
เอ้า ไม่รักจะทำทำไมพี่รักปาหนันจริงๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูผลงานเพื่อนพี่ก่อน
เออคือ ขอกลับบ้านก่อนได้หรือเปล่า
ยังกลับไม่ได้
คู่นั้นทำไงก็ดู
รีบไปไหนเนี่ย
แต่อีกคู่หนึ่งสิครับนี่โอ้ยนี่ถึงกับคลานออกไปเลย โอ้โห เออ
โอ้ เล่นไม่เอามันยะมันยันเลย แต่มันก็อร่อยดีว่ะรู้เงี้ยกูมีไปนอนแล้ว
โอ้โห โอ้ยเราต้องใช้ไม้เท้าเลยครับ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห มึงหมดสภาพโจรเลยทิศเลย
เออ
สุดยอดมากเลย
ไม่โดนอะไรมาเนี่ย
เอาดีๆ
เออ เออ
ต้องใช้ไม้เท้าเลย
โอ้โห
เออ
เป็นไงบ้างเฮ้ย
ไหวไหม
เล่นเหมือนคนชีวิตจริงๆชีวิตเรา ทำดีไงบทบาทสุดยอด
กลับช่องเลยพี่
กลับห้องอะไร
กลับช่องโจรเถอะ
ทำไมเรา
ไม่ไหวแล้ว
จะอยู่ก่อน
ไม่ไหวแล้ว
จะดูแต่งตัวให้ดีสิอายเขา
ดีที่สุดแล้วในชีวิตนี้
ตะวันเริ่มตกดินเลยครับตอนนี้
ขนาด
เออคือ
ความมืด
ที่กฤษณะทำไปทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเพราะความรักที่มีต่อปาหนันคนเดียวเท่านั้นแล้วฟังให้ดีนะพี่จะขอรับผิดชอบในสิ่งที่พี่ทำลงไปวันนี้
จ้ะ
ปาหนันต้องอยู่กับพี่นะ
เออหนันขอกลับบ้านก่อนไม่ได้เหรอ
กลับบ้านได้ยังไงฮะ
เออไม่กลับก็ไม่กลับ
นอนคืนนี้นอนกับพี่ก่อนฟ้าสางค่อยกลับบ้านห้ามหนีด้วย พี่เหนื่อยแล้ว นอนก่อนนะ
ขุนโจรกฤษณะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทาง ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย เหมือนไม่เหมือนกับฝ่ายหญิงครับ เขาจะทำอย่างไรนะครับพี่น้อง
กฤษณะ นอนเลยจ้ะ
เรียกแล้วเหรอ
ก็ให้นอนไง
จะนอนแล้วนะ อีกทั้งคืนเลยอ่ะ ตัวไว้ก่อนเถอะ
ทำไงดีเนี่ย ไอ้กฤษณะ อย่าย่ำยีฉัน ไม่ฉันจะมีหน้ากลับไปหาคุณแม่ได้ยังไง ไอ้คนชั่ว วันนี้แหละมึงตาย
เอาละครับ ชมบทบาทจากน้องน้ำเพชรคนเก่า
เห็นกฤษณะมันหลับสนิท ตายแน่ แล้วอีกกฤษณะ ฉัน รอช่องว่างจังหวะ เพื่อสิ้นพันธะทอดทอน ไอ้กฤษณะ อยู่เลยมึง ควงมีดคือจ้วงหมายแทงดวงใจเพื่อตัดอะไร ขาดรอน ไอ้กฤษณะ
เหมือนใครมาปลุกคุณโจรลืมตามอง
อยู่เลยมึง
ปาไหน
เห็น
นี่จะฆ่าพี่เหรอ
หันครับตกใจ
ปาไหน กลับมา
วิ่งหนีครับคุณโจรก็วิ่งตามครับ ไอ้คนนี้นะ
คนแล้ว มึงยังไงกู กูทำใจไม่ได้ อะ มึงข่มขืนกู วันนี้แหละกูจะเอาชีวิตมึงกูจะฆ่ามึงมึงจะเจออะไรมึง
เออ เหตุการณ์มาครับปานันพยายาม วิ่งหนีคุณโจรครับ